รูขุมขนกว้างนะคะ ตรงจมูกแล้วก็หน้าแก้ม มีรอยกระรอยผื่นนะคะ ก็คือเป็นโจทย์หนักของทางแบรนด์เลยเหมือนกัน คือผิวหน้าแบบสภาพแบบไม่ไหวแล้ว นี่คือรองพื้นก่อน อืม นี่คือสีรองพื้น ว้าวแบบหรูหรามากเลยทุกคน อุ้ยพับร่วงไปแล้วจ้ะแม่ พับมีความแบบนุ่ม นุ่มแบบเหมือนมัชเมลโล่อะค่ะ แบบนุ่มลื่นๆ รูขุมขนกว้างมาก ใครรูขุมขนกว้างนะคะ ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ วันนี้มีนก็มีไปสอนเต้นข้างนอกด้วย จะได้เห็นรีวิวแบบชัดๆเลยนะ สวัสดีค่ะ พบกับมีนอีกแล้วนะคะ มีน Buddy's Diary ค่ะ วันนี้มาแบบหน้าสดพีชีพมากๆเลย ที่มาหน้าสดแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะมารีวิวคุชชั่น Jovina ที่กำลังแบบเป็นกระแสที่สุดในตอนนี้เลยนะคะ รีวิวนี้จะเป็นรีวิวสั้นที่ทุกคนเนี่ยจะได้ดูเฉดสีผิวของคุชชั่น แล้วก็มีนก็จะทดสอบความติดทนของคุชชั่นไปด้วยค่ะ นี่จะเป็นคุชชั่นที่มีสั่งมาจากทาง Shopee นะคะ ทางแบรนด์ได้ส่งมาให้เพื่อเป็นการขอโทษนะคะ ที่ส่งของมาช้านะคะ ก็จะได้เป็นเบอร์ศูนย์สามขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มีเลือกมานะคะ ก็คือเบอร์ศูนย์สี่ เบอร์ศูนย์สี่ Natural นะคะ คุชชั่น Jovina อ่ะ มาลองกันเลยดีกว่าค่ะ ทุกคนอย่าตกใจนะคะ ให้ดูสภาพผิวหน้าก่อน รูขุมขนกว้างนะคะ ตรงจมูกแล้วก็หน้าแก้ม มีรอยกระรอยผื่นนะคะ ก็คือเป็นโจทย์หนักของทางแบรนด์เลยเหมือนกัน คือผิวหน้าแบบสภาพแบบไม่ไหวแล้ว แล้วก็สิวอุดตันเอยกระเอยนะคะ เรามาลองดูว่าจะกบได้มิดไหม แล้ววันนี้มินจะ test พร้อมกับสีรองพื้นเบอร์สาม เพื่อเทียบกับคุชชั่น Jovina ด้วยนะคะ นี่คือรองพื้นก่อน อืม นี่คือสีรองพื้น เวลาที่มันแบบเซ็ตตัวไปแล้วอ่ะ มินรู้สึกว่ามันเข้ม ดูเข้มไปกว่าผิวนิดนึงนะคะ อ่ะ เราจะมาเริ่มเปิดกล่องเลย นี่คือสีรองพื้นนะคะ ว้าว แบบหรูหรามากเลยทุกคน อุ้ยพับร่วงไปแล้วจ้ะแม่ พับมีความแบบนุ่ม นุ่มแบบเหมือนมัชเมลโล่อะค่ะ แบบนุ่มลื่นๆ แล้วเราก็แกะ นี่นะคะ สี เรามา test เลยดีกว่าค่ะ อุ้ย ตรงนี้แบบเหมือนที่ทาง เหมือนที่ทางแบรนด์เคลมไว้จริงๆนะคะ ฟองน้ำตรงนี้คือแบบ นุ่มอะ ปกติจะแค่เปิดมาก็ดูไม่ฉ่ำนะคะ บางแบรนด์ที่มินเห็นเนี่ย โอ้ เห็นไหมดูขาวขึ้นแล้ว นี่คือสีคุชชั่น เบอร์ศูนย์สี่ นะคะ ป้ายเยอะๆ จะได้เห็นสีกันชัดๆ นี่คือรองพื้น นี่คือคุชชั่น โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มเกลี่ยกันเลยนะคะ เดี๋ยวมีจะเช็ดก่อน ลงที่หน้า ใช้วิธีแบบตบๆเอา หายไปอยู่เด้อ เวลาตบแบบมันจะเป็นขีดแบบนี้เห็นไหมคะ จะเป็นรอยพับ ทุกคนก็เกลี่ยให้เนียนด้วยนะคะ จริงๆไม่ใช่แค่แบรนด์นี้ที่จะแบบตบแล้วแบบเป็นขีดแบบนี้ คือมันเหมือนเป็นธรรมชาติของคุชชั่นอยู่แล้ว เพราะเราใช้วิธีเกลี่ยด้วยการใช้พับ เฮ้ย คนดูสีดิ มันดูเหมือนขาวกว่าหน้าใช่ปะ เดี๋ยวมาดูตอนที่มันแบบเซ็ตตัวแล้ว อ่ะ เริ่มดูที่ใต้ตากันเลยนะคะ ว่าจะกลบใต้ตาดำๆเนี่ยได้ไหม ไม่รู้ว่าจะขาวกว่าหน้าไหมนะคะ เราจะลงแค่ รูขุมขนกว้างมาก ใครรูขุมขนกว้างนะคะ ต้องดูคลิปนี้ ดูซิว่าจะกลบเนียนไหมรูขุมขนกว้างที่รูจมูกและหน้าแก้มมากๆ เฮ้ย ได้อยู่นะทุกคน สบายผิวมากนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบความเหนอะหนะที่หน้าเนี่ยต้องอาจจะต้องลงแป้งฝุ่น เพิ่มลงไปจะแป้งเด็กแป้งอะไรแป้งฝุ่นได้หมดเลย แต่ว่าครั้งนี้นะคะมีจะทดสอบแบบไม่ไม่ได้ใช้แป้งฝุ่นส่องกระจกอย่าลืมลอกออกนะทุกคน มันจะมีฟิล์มกระจกตรงนี้ไม่งั้นทุกคนจะเห็นกระจกไม่ชัด ลอกออกนะคะ ขอเช็คหน้าแบบ ชอบ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทดสอบแสงนอกบ้านด้วยนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ทดสอบ สิบ ชั่วโมงบวกๆเลยค่ะ วันนี้มีนก็มีไปสอนเต้นข้างนอกด้วย จะได้เห็นรีวิวแบบชัดๆเลยนะคะว่า น้องจะอยู่กับหน้าเราไปถึงเมื่อไหร่ หน้านี้คือไม่ได้ลงอะไรเพิ่มเลยนะคะ เป็นแสงนอกบ้านแสงสดจริงนะคะ คุชชั่นอย่างเดียวไม่ลงแป้งฝุ่นไม่ลงอะไรเลย ลงแต่สกินแคร์แล้วก็ลงคุชชั่น Jovina เบอร์ศูนย์สี่ ตอนนี้เราลงตอนเก้าโมง ลงเสร็จตอนเก้าโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ทดสอบจนถึงแบบหนึ่งทุ่มเลยอะทุกคน เพราะว่าวันนี้มินสอนทั้งวันนะคะ
ตอนนี้นะคะทุกคนผ่านมาสี่ชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง หน้ายังดีอยู่นะคะ แต่ก็มีความมันเล็กน้อย ไม่ได้ติดแมสเลย แล้วมีนก็สอนเต้นใส่หน้ากากตลอดเลย มีแต่ลิปนะคะที่ติดแมส
แล้วสิบชั่วโมงนะคะ คุชชั่นก็ไม่ได้ถึงกับติด จนติดนะติดแมสจนหมดนะคะ ก็แบบติดบ้าง หลุดมาติดบ้าง แต่ไม่ได้ติดเยอะเท่ารองพื้น ถ้าเกิดทารองพื้นแล้วใส่หน้ากากอะจะติดเยอะกว่านี้อีก แต่คือคุชชั่นแบบโอเคมากที่แบบแทบจะไม่หลุดจากหน้าคือมันเกาะหน้าดีมากอะ ผลการทดสอบคุชชั่น Jovina นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มแล้ว สิบเอ็ด ชั่วโมงค่ะทุกคน เกิน สิบ ชั่วโมงไปอีกนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้คือ ก็มีความมันนะคะ พื้นผิวหน้าของมีนเนี่ยเป็นผิวผสม หน้าผากมัน จมูก หน้าแก้มอะไรเงี้ยก็มัน คางมันนะคะ เป็นคนผิวผสม แล้วก็ตอนนี้ก็คือ ผิวหน้าก็คือยังเป็นแบบเออผื่นแพ้อะไรแบบนี้นะคะ มีผื่นจากการแพ้หน้ากาก สิงเป็นคนแพ้ง่ายมากนะคะ ใครแพ้ง่ายก็คือใช้ตัว Jovina ตัวนี้ได้ แต่ถามว่าลงตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเราไม่ได้ลงเลยเนี่ย ถือว่าก็รอดนะคะ ถือว่ามีนเนี่ยให้คะแนนของคุชชั่นตัวนี้ก็คือว่ารอดนะคะทุกคน เป็นรีวิวพีชีพของมีน รีวิวแรกเลยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ